สวัสดีครับผมเลออนนะครับเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่1คันนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาชมกระบะ4ประตูเกียร์ธรรมดาตัวสูงครับเป็นแบรนด์นิสสันนาวาร่าเครื่อง 2.5 ครับเป็นตัวคาลิเบอร์นะครับเป็น4ประตูตัวสูงเกียร์ธรรมดา6 สปีดรถคันนี้ปี 2009 ครับ รถปี 2009 ก็ถ้าเป็นพศเราก็ปี 52 นะครับรถคันนี้หน้าหลังเดิมนะครับมีเก็บสีรอบนอกมานะครับรถมีเก็บสีรอบนอกมาเนื่องจากเป็นริ้วรอยขีดข่วนตามการใช้งานนะครับ สีสันรถสวยนะครับ มีเก็บสีรอบนอกแต่หน้าหลังเดิมไม่เคยชนภาษี 69 นะครับ นี่คือกระจังหน้านิสสันโฉมปี 2552 ครับ ด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยรถไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับรถได้เดิมนะครับราคาเปิดเลยครับ 179,000 บาทเป็นนิสสันปี 2009 นาวาร่าเครื่อง 2.5 คาลิเบอร์นะครับมีเกียร์ธรรมดาครับดีเซล นะครับ4ประตูตัวสูงก็จะมีบันไดข้างให้แม็กจะเป็นแม็กของนิสสันตัวเดิมส่วนยางเป็นยาง AT ของ Maxxis นะครับ ยางปี 21 ยางปี 21 สัปดาห์ 17 นะครับแม็กเป็นแม็กนิสสันตัวเดิมแล้วก็ เป็น6รูนะครับ ส่วนช่วงล่าง นะครับ กันชนท้ายมีรอยบุบการใช้งานแต่เป็นกันชนท้ายเดิมนะครับตั้งแต่เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ดูด้านท้ายก่อนดีกว่าแม็กไลเนอร์เนี่ยเป็นของนิสสันตัวเดิม แม็กไลเนอร์จะเป็นของนิสสันตัวเดิมนะครับอันนี้มีคราบฝุ่นหน่อยไม่ใช่ตำหนินะครับจริงๆสวยมากนะครับมันไม่จอดใต้ต้นตะขบนะครับดอกมันตกใส่นะครับพวกเม็ดตะขบมันตกใส่นะครับนี่ครับ นี่สภาพสวยแม็กไลเนอร์เดิมแล้วก็ พวกตะขออะไรพวกนี้อยู่ครบเป็นของนิสสันเดิมจากโรงงานนะครับเอาไว้เวลาพวกมัดเชือกมัดของไม่อยากให้ของมันเคลื่อนที่ไปไหนก็มีให้ทั้ง4จุดเลยนะครับฝั่งละ2นะครับไม่มีการเจาะข้างไม่มีการเสริมคอกนะครับ เป็นรถใช้งานบ้านๆทั่วไปนะครับ นี่ มีคราบการใช้งานทั่วไปนะครับแต่นะครับไม่มีสนิมนะครับนี่ แกะให้ดู แกะตรงไหนเอาแกะง่าย อัพนี่ เห็นไหมครับ พื้นเดิมมาสวยมันเป็นแค่ตรงขอบนะครับสาเหตุทำไมถึงเป็นที่ขอบนะครับเวลารถล้างคาแคร์แล้วหรือเปียกฝนก็ตามถ้ามันเปียกน้ำ อย่างไรก็ตามนะครับถ้ามันเปียกน้ำน้ำมันจะมาขังตรงนี้เราคงไม่เปิดแล้วก็ไล่เช็ดครับคงน้อยคนนักที่จะทำแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของกระบะที่อายุการใช้งานนานแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่พื้นบอกเลยว่าสวยมากรอยเม็ดอาร์คเรื่องความเดิมเนี่ยเห็นชัดเจนแน่นอนนะครับเสาซ้ายขวาเดิมเห็นชัดเจนแน่นอนนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบแน่นอนนะครับลูกค้าจะเห็นได้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวมาดู นะครับ ช่วงล่างกัน ยางอะไหล่ครับยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับอันนี้ยางอะไหล่นะครับมีให้เรียบร้อยส่วนเฟืองท้ายเป็นเฟืองท้ายเดิมนะครับของนิสสันแหนบก็เป็นแหนบเดิมนะครับ แหนบเป็นแหนบเดิมโช้คเป็นโช้คเดิมนะครับ ช่วงล่างดีครับขี่อะไรก็ปกตินะครับไม่มีเสียงดัง SR ไม่มีเสียงของแหนบไม่มีเสียงของ พวกแหลกพวงมาลัยหรือว่าคันชักนะครับจุดต่างๆก็ใช้งานได้ปกติลูกหมากก็ดีนะครับ รถขับดีเลยนะครับเดี๋ยวไปรับชมด้านในกันนะครับนี่คือมุมมองภายนอกที่เห็นกันแล้ว 179,000 บาทเป็นอย่างไรกันบ้างบันไดข้างสำหรับตัวสูงออกแบบมาแบบนี้ก็ดีนะครับพื้นที่เหยียบอาจจะไม่เยอะ เหมือนรถค่ายอื่นๆนะครับค่ายอื่นอาจจะมีความ ที่ ความกว้างที่มันมากขึ้นนะครับแต่นี่ก็ถือว่าขึ้นเหยียบได้โอเคนะครับเพราะว่าเวลาเราเปิดประตูปุ๊บ ขึ้นเหยียบนะครับแล้วสังเกตนะครับ มันไม่ใช่เป็นพื้นเรียบมันมีร่องนูนขึ้นมาอย่างนี้ทำให้การเหยียบขึ้นมาเนี่ยมันสัมผัสแล้วมีการเสียดทานสร้างแรงเสียดทานเพื่อที่ไม่ให้มันลื่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาการที่มันจะลื่นก็จะน้อยลงแล้วก็น้ำไม่ขังด้วยเป็นแบบนี้น้ำสามารถระบายออกไปทางไหนก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับ ดูบานด้านท้ายก่อนเปิดท้ายแล้วนะครับนี่ครับ ประตูบานด้านหลัง นี่สวยงามเลย นะครับเดี๋ยวผมเปิดกระจกก่อนไหมครับ เปิดกระจกลงถือว่าทดสอบกันไปด้วยเพราะว่า กุญแจอยู่นี่กุญแจเป็นแบบนี้นะครับ กุญแจเป็นแบบนี้ นี่ นะครับ แผ่นเพจยังอยู่เลยแผ่นเพจ นี่ลองกระจกพร้อมผมเลยลองพร้อมกันเลยนะครับกับผมเนี่ยซื้อรถมาไม่ลองกระจกเลย เอาตรงไม่ได้ลองนะครับ เพิ่งลองครั้งแรกเพราะว่าซื้อรถมาเนี่ยผมดูเครื่องกับเกียร์แล้วก็ภายในภายนอกแค่นั้นนะครับ ส่วนระบบตัวนี้ไม่ค่อยลองเท่าไหร่ โอเคกระจกลงได้ทุกๆบานเลยนะครับเดี๋ยวไปดูความสวยงามบ้านด้านท้ายหลังกันก่อนนะครับตอนที่2นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก่อนที่จะไปดูจุดอื่นๆกันนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าทั้งคันนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับเบาะเป็นเบาะผ้าทั้งคัน นะครับเบาะก็สภาพสวยดูดีเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็มีรอยคราบการใช้งานของมันหน่อยนะครับ แต่ก็โอเครถได้เดิมนะครับ รถได้เดิมโครงสร้างบอดี้เดิมนะครับ กระจกไฟฟ้าทุกบานออโต้คนขับมีเซ็นทรัลล็อกให้นะครับสั่งการล็อกรถและปลดล็อกรถที่ฝั่งทางคนขับควบคุมไปทั้งหมดเลยอยู่ที่ปุ่มนี้มีให้แล้วนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 144,000 โล ไม่น้อยมาก 144,000 โลนะครับแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเพราะว่า ลูกค้าเปลี่ยนเมื่อปี 67 นะครับ ตอนนี้มันเกินมาประมาณ เท่าไหร่ เอายังไม่เกินอีก500 โลอีก500 โลเปลี่ยนก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เลยนะครับมันต้องเปลี่ยนแล้วแหละ นะครับ นี่ครับพวงมาลัยอะไรก็สวยดูดีนะครับอันนี้เขาหุ้มมานะถ้าไม่ชอบเอาออกได้มันมาจากลูกค้าคนก่อนแล้วนะครับพวงมาลัยเดิมๆสภาพสวยมากนะครับไม่ได้ปิดนะครับดูดิครับ ไม่งั้นตรงนี้สีซีดแล้วครับคิดดูครับไม่งั้นตรงนี้สีซีดแล้วตรงนี้จะเป็นริ้วรอยสังเกตไหมครับดูความเนียนความสวยของมันครับ ไม่ใช่แค่จุดตรงพวงมาลัยนะจุดของคอนโซลก็ด้วย คอนโซลสวยไหมครับ ให้วิดีโอดูเลยนะครับดูตามวิดีโอเลย นะครับคอนโซลสวยไม่แตกหักไม่ร้าวริ้วรอยการใช้งานเป็นอย่างไร ตัวหนังสือชัดเจนหรือเปล่าเห็นชัดเจนครับ นี่คือเทปวิทยุของเดิมนะครับ เล่นได้ แต่ว่ามันต้องเลือกโหมดเป็นโหมดFM ดีไหมดีไหม เอา
ถ้าผู้ใช้พอร์ตเป็นเด็ก ก็ไม่หมายความว่าเขาจะได้ซื้อ
มีเสียงออกมานะครับเครื่องเสียงใช้งานได้นะครับแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับปรับความแรงปรับอุณหภูมิปรับทิศทางลมนะครับ ปุ่ม AC นะครับหรืออะไรเนี่ย อ๋อนะครับปุ่มน่าจะเป็นเสียงแอร์นะครับ ผิดล็อกมันคิดว่านะครับไฟฉุกเฉิน อันนี้อะไร ที่ชาร์จแบตมั้งpower outlet นะครับ เกียร์ธรรมดา6 สปีด กล้อง2เมื่อกี้เสียงอะไรคุณผู้ชมได้ยินไหม ไม่ติดนะ เพราะว่าการที่จะมีเสียงได้ต้องมีอะไรที่มันมากระทบถึงเกิดเสียงใช่ไหมครับนี่ครับมันจะไม่ขึ้นมาลอยๆแน่นอนนะครับ เหมือนผมทุบวันนี้ปุ๊บมันก็ต้องมีเสียงดังออกมาเสียงที่ผมตบมันก็ได้มีเสียงตบออกมานะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเสียงอะไรเมื่อกี้ นะครับ นี่ คิดว่าอาจจะเป็นเสียงพัดลมนะครับประมาณนั้นคิดว่าเราเช็คดูให้นะครับ ส่วนพัดลมแอร์เย็นอะไรปกตินะครับ เบาะตัวรถนะครับสภาพสวยนะครับเบาะเป็นเบาะผ้าทั้งคันเลยเบาะไม่มีฉีกมีฉีกขาดนิดนึง ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเย็บให้นะครับผมเย็บได้อยู่เดี๋ยวเย็บให้นะครับเดี๋ยวให้แม่บ้านเย็บให้นะครับเย็บไม่เป็น นะครับ นะครับถ้าผมเย็บอ่ะมันเย็บได้อยู่ครับแต่ว่ามันจะออกมาไม่สวยนะครับเดี๋ยวผมให้คนอื่นเย็บให้ดีกว่าแผ่นรองก็เป็นของนิสสันตัวเดิมเลยนะครับส่วนพรมเนี่ยสะอาดสะอ้านดูง่าย เปิดฝากระโปรงหน้ารถตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูความสวยงามจุดอื่นๆกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องนะครับ แผงประตูสภาพสวยนะครับ รถหน้าหลังเดิมไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรถได้สภาพเดิม นะครับ รถก็ถือว่าดูง่ายนะครับ รถอยู่ขอนแก่นนะครับตำบลท่าพระอำเภอเมืองบ้านหนองบัวดีหมีนะครับ รถคันนี้เล่มเอกสารครบนะครับ เล่มเอกสารครบกุญแจ ตอนนี้ผมเห็นดอกเดียวต้องไปดูเอกสารไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ นิสสันนะครับบางทีก็อาจจะได้ดอกเดียวบางทีก็อาจจะได้2ดอกนะครับสาเหตุทำไมได้ไม่เหมือนกัน1ครับลูกค้าครับ ด้วยความว่าเป็นรถมือสอง บางคนก็ทำหายบ้างบางคนก็เก็บไว้อย่างดีเลยครบทั้ง3ดอกเลย ใช่ไหมครับ มันแล้วแต่บุคคลนะครับ ภาษี69แล้วนะแล้วก็พรบ69นี่ใส่ของตรงนี้ให้เก๊เปิดได้ง่ายปกติ นะครับ ดูสวยสวย นะครับ นี่บริเวณหน้าร้านจังหวัดขอนแก่น บุญสมรถบ้านนะครับภาษี69ลูกค้าติดตั้งแต่67 68แล้วก็มา69พฤษภากลางปีหน้าครับเดือนพฤษภากลางปีหน้าเลย นะครับเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องดูกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวปิดประตูก่อนนะครับ มันจะได้โฟกัสแต่ห้องเครื่อง ก็ถือว่า รถแสนกว่าบาทโอเคอยู่นะครับไม่เกิน200,000นะครับ สภาพได้โอเคเลย เดี๋ยวไปดูที่ห้องเครื่องนะครับไปดูแต่ละจุดกันดีกว่าเรื่องความเดิมก่อน เม็ดอาร์ค ความเดิมชัดเจน ลูกศรชี้ค้ำฝากระโปรงชัดเจน น็อตเนี่ยมีการขยับทำสีน็อตเนี่ยมีการขยับทำสีนะครับ น็อตมีขยับทำสี สังเกตเหลี่ยมอ่ะของสีน็อตมันจะถลอกอันนั้นคือทำสีแต่ถ้าเหลี่ยมเนี่ยแต่ละเหลี่ยมของมันเนี่ยไม่มีสีถลอกแสดงว่ารถเดิมน็อตไม่ขยับนะครับดูง่ายๆแค่นี้เหมือนอย่างเช่นด้านในเนี่ย ตรงนี้น็อตไม่ขยับ ตรงนี้ผมชี้น็อตไม่ขยับ นะครับสีไม่ลื่นกลมกลืนมากตัวอักษรอยู่ครบเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับถึงจะทำสีแต่ความเดิมชัดเจนแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับน็อตอันนี้นะครับมีการขยับทำสีมานะครับ นี่ครับทำสีรอบนอกครับแต่ว่า แก้มคานซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับไม่เคยชนเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์ จะอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีทำสีรอบนอกครับ นี่ครับ น็อตฐานในก็ไม่ขยับนะครับ ส่วนเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะครับเป็นดีเซลนะครับ นี่ เครื่องไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ เครื่องไม่ซึมไม่เยิ้ม เดี๋ยวผมสตาร์ทแล้วก็ให้ฟังเสียงเครื่องกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันด้วยนะครับ นะครับ อ๋อมีเปลี่ยนอันนี้ด้วยเปลี่ยนพวก นี่เปลี่ยนตามรอบของลูกค้าคิดว่าน่าจะเป็นไดชาร์จไม่ก็ไดสตาร์ทนะครับตรงนั้นนะครับที่มันลุกลอกสายพานเปลี่ยนใหม่หน้าเรียบร้อยแล้วนะครับสายพานเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยไม่ต้องไปเปลี่ยนเนาะนะครับเปลี่ยนมาเรียบร้อยจากลูกค้าคนก่อนนะครับนะครับ นะครับ แล้วก็เพจนะครับตัวนี้เพจเดิมไม่งอไม่ยับต้องเป็นแบบนี้นะครับเพจเดิมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับติดกับบอดี้ตัวรถแล้วก็ไม่มีการหักงอนะครับหมุดก็เป็นหมุดเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว สตาร์ทฟังเสียงเครื่องกัน กุญแจรู้สึกจะไว้นี่ รถ แบตเตอรี่ดี ไดดี นะครับ ต้องสตาร์ทติดในครั้งเดียว นะครับ ไม่ต้องรออะไรสตาร์ทแล้วมาฟังเสียงเครื่องตอนสตาร์ทเลย นี่กำลังสตาร์ทเลยครับ มีตำหนิตรงนี้หน่อยเขาเอานี้ปิดไว้นะครับ นี่ครับเป็นหม้อพักน้ำนะครับมันอาจจะมีรูตรงนั้นแต่ว่าเขาปิดไว้นะครับก็คือ ราคานี้นะครับเดี๋ยว ผมเปลี่ยนตรงนั้นให้นะครับ แต่มันยังใช้งานได้อยู่นะครับหรือท่านไม่เปลี่ยนเองผมหักค่าใช้จ่ายออกให้ตามสะดวกนะครับตามสะดวกท่านจะเปลี่ยนเองก็ได้ให้ผมเปลี่ยนให้ก็ได้นะครับเดี๋ยวหักค่าใช้จ่ายออกให้ นะครับ ไม่ยากไม่ยากคุยกันได้นะครับ พวกระบบคอมแอร์นะครับ ทำงานปกตินะครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วันนี้ฟังเสียงเครื่องกันแล้ว ครับ นี่คือนิสสันนาวาร่า 2.5 คาลิเบอร์ 4 ประตูเกียร์ธรรมดาตัวนี้เป็น เกียร์ 6 สปีดดีเซล นะครับเห็นกันแล้วนะครับใครสนใจสอบถามกันมาได้นะครับ เล่มเอกสารครบนะครับมีสัญญาซื้อขายให้เขียนการรับประกันให้นะครับในเรื่องของการโอนรถนะครับหากรถโอนไม่ได้คือรถคือเงินเต็มจำนวนนะครับ นี่ โอเคครับภาษีต่อเรียบร้อยนะครับ ราคา 179,000 บาทราคานี้ทำอะไรให้บ้าง ราคา 179 ฟรีค่าโอน นะครับฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 10,000 โล นะครับ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง 3 อย่างนี้จากการให้เรียบร้อยนะครับเอาเป็นว่าพร้อมใช้เลยนะครับส่วนตัวรถก็ขายตามสภาพใครรับสภาพแบบนี้ไหวมารับได้เลยนะครับหรืออยากให้เก็บงานนิดๆหน่อยๆแจ้งมาก่อนได้พูดคุยกันก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้ผมไลออนจากช่องบุญสมรถบ้านต้องขอตัวลาณที่นี้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับที่รับชมวิดีโอจนจบ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ